เวลา17นาฬิกา30นาทีสมเด็จพระกนิฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราช,ชกุมารีสเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดงานเพื่อนพึ่งพาประจำปี2563ณสวนสมเด็จพระนางเจ้าสิทธิกิจเขตจตุจักร โดยสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพระชารกิติยาภาและเรียนทิราชเทพยวดีกรมหลวงราชศิีนีสิริพัฒ์มหาวชราราชธิดาประธานกรรมการและพระเจ้าวรวงเธอพระองค์เจ้าสมสวรีกรมเมเดือนสุทัาน,านารีนาตนายกจิตติมศักดิ์ตลอดชีพบุญนิทิอาสาเพื่อนพึงพายา,งยามยากสภากาชาติไทยเฝ้าทุนละอองพระบาทรับสเสด็จ งานเพื่อนพึ่งพาจัดขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิตพระบร,รมราชินีนาถพระบร,รมราชชนนีพันปีหลวงในด้านการอนุรักษ์ป่าการอนุรักษ์พันไม้และการรักษาปอดของเมืองใหญ่ และในโอกาสดำเนินงานมาครบ25ปีนับเป็นปีแรกที่จัดงานทั้งในสถานที่จริงระหว่างวันที่4-8ถึงธันวาคม2563ควบคู่กับการจัดงานแบบเสมือนจริงผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ระหว่างวันที่4-13ถึงธันวาคม2563ปัจจุบันปุรินิธิได้ขยายขอบเขตและภารกิจจากการให้ความช่วยเหลือบรรเทาทุกข์แก่ผู้ประสบอัทกภัยซึ่งเป็นภารกิจหลัก ไปสู่การเฝ้าระวังป้องกันภัยโดยการติดตั้งสถานีโทรมารอัตโนมัติเพื่อตรวจวัด,วดข้อมูลภูมิอากาศปริมาณน้ําฝนและระดับน้ําในพื้นที่เสี่ยงภัยไปแล้วจํานวน20สถานีและได้เ,เริ่มประสานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องติดตั้งสถานีโทรมารอัตโนมัติในพื้นที่ป่าต้นน้ําโดยมีเป้าหมายที่จะติดตั้งจํานวนทั้งสิ้น510สถานีทั่วทุกภูมิภาคของประเทศ ซึ่งปัจจุบันได้ติดตั้งไปแล้วจำนวน80สถานีในพื้นที่11จังหวัดทางภาคเหนือเพื่อใช้ในการเตือนภัยลดความสูญเสียและความทุกข์ยากให้แก่ประชาชนรวมทางได้จัดตั้งเครือข่ายชุมชนเตือนภัยเพื่อนพึ่งพ,พาเพื่อส่งเสริมและสนับสนุนให้ชุมชนเข้ามามีส่วนร่วมในการเตือนภัยบริหารจัดการภัยพิบัติและบริหารจัดการน้ำในชุมชนด้วยตนเองซึ่งได้จัดตั้งไปแล้วจำนวน20ชุมชน ส่วนผลสำเร็จของการฟื้นฟูคุณภาพชีวิตของผู้ประสบภัยให้สามารถลุกขึ้นมาดำรงชีวิตและทำมาหาเลี้ยงชีพต่อไปได้อย่างยั่งยืนภายหลังน้ำลดมีการฟื้นฟูบริหารจัดการน้ำจัดตั้งโครงการเกษ,รษตรทฤษฎีใหม่ที่ชุมชนบ้านวาใหญ่อำเภออากาศอํานวยจังหวัดสกลนคร การฟื้นฟูกลุ่มอาชีพทอผ้าครามจังหวัดส,สกลนครในปีนี้ได้เริ่มโครงการส่งเสริมการทำธุรกริจรออนไลน์ชุมชนโดยได้ร่วมมือกับภาครัฐภาคเอกชนและสถาบันอุดมศึกษาเครือข่ายส่งเสริมสนับสนุนให้ชุมชนในพื้นที่ประสบอุทกภัยซ้ำซากและได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโครโรนา2019พัฒนาคุณภาพการออกแบบและบรรจุภัณฑ์ของผลิตภัณฑ์ในชุมชนและสามารถ นำมาจำหน่ายผ่านทางออนไลน์เพื่อช่วยขยายช่องทางการตลาดสร้างงานและสร้างรายได้ให้แก่ชุมชนได้อย่างยั่งยืนซึ่งจะได้เริ่มเปิดจำหน่ายผลิตภัณฑ์ณชุมชนผ่านทางออนไลน์เป็นครั้งแรกในงานนี้ด้วยมีการจำหน่ายผลิตภัณฑ์ราคาย่อมเยาและมีคุณภาพจากร้านโครงการหลวงร้านดอยคำโครงการพัชระสุธาขาชานุรักษ์โครงการรวมใจพัฒ สารวะไลโวและโครงการรัชทานปันสุขรวมทั้งโครงการพระราชทานโคกหนองนาแห่งน้ำใจและความหวังกรมรชาชทัน์ร้านพึ่งพาและร้านค้าในพระบร,รมวงศานุวงศ์อาทิบุรณนิติสมเด็จพระพันวษาอัญิกาเจ้าบุรีนิติเพชรรัตนสุวัฒนาบุรีนิติส่งเสริมศิลปาชีพในสมเด็จพระนางเจ้าสิิกิกรพระบร,รมราชินีนาถโครงการสวนพระองค์สวนจิตลาดาร้านภูฟ้า รทิธิจุลาพรโครงการกำลังใจบุริทิธิณภาโครงการสแตรอทิตยาระหวังเลดิสให้บริการอาหารจากโรงครัวพระราชทานและร่วมบรรจุถุงอย่างชีพพระราชทานโดยไรายได้จากการจัดงานจะนำไปสมทบช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยทั้งยังมีการแสดงดนตรีซึ่งรับชมการแสดงผ่านทางออนไลน์ได้พร้อมกันทั่วประเทศ ที่สำคัญคือการจัดพิธีน้อมลําลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระประมชนฐากาที่เบรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชปรมนาถปวพิษวันที่5ธันวาคมและจัดพิธีถวายพระพรเนื่องในวันคล้ายวันประสูติ ของสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพระจาระกิติยาภาณเรนทิราเทพยวดีกมรมหลวงราชสาธินีสริพัฒมหาวชาร,ราราชธิดาวันที่7ทธันวาคมโดยจะจัดขึ้นในวันที่8ทธันวาคมนี้ด้วย